สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ น้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ เจอกันนะครับกับวันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายน 2564 นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายน 2564 นะครับ ก็จะได้แก่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกลาวโค้งสุดท้ายนะครับฮานอยออกด้วยครับนะฮะก็ทำให้ได้รับชมกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆกันเลยจ้า นะครับมาฮะ เดี๋ยวเราจะแจ้งผลกันก่อนนะครับ809นะฮะนะครับผลออก80978ครับจากการวิเคราะห์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าไม่เข้านะฮะคือหลุดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับวันที่เท่าไหร่เอ่ย13ไหม นะฮะใช่ไหม ก็อย่าเพิ่งครับน่าจะ13ฮะใช่ไหม13กันยา นะครับวันจันทร์13วันอังคาร14วันพุธ15โอเคใช่ฮะ นะครับ13กันยาเนี่ยคือผมไม่เข้านะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับผม งวดประจำวันที่16นะฮะ16กันยายน2564นะฮะ ลาวโค้งสุดท้ายครับผม จากการวิเคราะห์นะฮะ ผมคิดว่า1นะครับลาวโค้งสุดท้ายเนี่ยออกรอบเวลา 20:30 น.นะฮะชุดแรกนะครับ18 19 11ครับผม นะฮะ22 23 28นะครับ นะฮะแล้วก็ชุดอันสุดท้ายเนี่ยผมขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดเบิ้ลไว้สักนิดหน่อยนะฮะ ติดเบิ้ลนิดหน่อยครับผม นะฮะ ติดเบิ้ลไว้นิดหน่อยนะครับ3ตัวกันดูฮะ518 519 511ครับ หลักร้อยให้5นะฮะ หลักร้อยให้5ตัวเด่นให้1ครับผม นะครับการวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายนะครับออกรอบเวลา สองทุ่มครึ่ง นะฮะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไปไหนก็อย่าลืมสวมแมสล้างมือกันบ่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับปลดล็อกกันแล้วก็ไปเที่ยวนะฮะก็พักผ่อนกันนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมกันด้วยนะฮะ นะครับส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้เที่ยวไหนเลย <laughs> ช่วงนี้ทำแต่งานนะครับก็โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ